ไอ้โรคจิตนี่แกมาตบตูดฉันทำไมเนี่ย
ผมไม่ได้ทำนะครับ ที่รักเขาไม่ได้ทำนะ
ไม่ได้ทำได้ยังไง นั่นไงกระโปรงฉันติดอยู่ที่มือแกอยู่เลยน่ะ
นั่นทำไมแกเป็นคนแบบนี้ฮะเดินอยู่กับฉันแท้ๆจะไปตบก้นผู้หญิงคนนี้อีก
ที่รักเขาไม่ได้ทำจริงๆนะ
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะนิสัยแบบเนี้ยฉันไม่ชอบ
แปะ แปะ
นี่ แกจ่ายค่าเสียหายมาให้ฉันเลยนะ
ค่าเสียหายอะไรก็ผมไม่ได้ทำนี่ทำไมผมต้องจ่ายล่ะ
ไม่ได้ทำได้ยังไงก็แกมาตบตูดฉันอีกอย่างอ่ะแกยังทำกระโปรงฉันฉีกขาดอีกด้วย
ก็ผมไม่ได้ทำนี่ผมจะจ่ายได้ไงอ่ะ
ได้นี่แกจะไม่จ่ายใช่ไหม
ไอ้น้อง เอ็งจ่ายค่าเสียหายมาเลยด้วย เอ็งทำกระโปรงเมียพี่ขาดเนี่ย
ก็ผมไม่ได้ทำนี่ครับพี่
เฮ้ย เอ็งยังจะมาเถียงอีกเหรอ หลักฐานก็เห็นอยู่คามือขนาดเนี้ย เอ็งจะจ่ายหรือไม่จ่ายวะ
ก็ได้ครับพี่ เท่าไหร่ครับ
5,000 บาท กระโปรงซื้อมาแพงเว้ย
5,000
เออ จะจ่ายดีหรือมึงจะจ่ายด้วยน้ำตา ฮะ
ได้ครับพี่ นี่ครับ
ก็แค่เนี้ย ไปดิ ยืนขวางตาอยู่ได้
แปะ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  ฟังเขาอธิบายก่อน
ยังมีหน้ามาหาฉันอีกเหรอฮะ
ก็เขาไม่ได้ทำจริงๆนี่ทำไมแปะไม่เชื่อเขาล่ะ
จะไม่ใช่ได้ไงก็เห็นเห็นกันอยู่อ่ะ
เขาไม่ได้ทำจริงๆ ดูสิมีกาวเลยติดที่มือด้วยเนี่ย เขาว่ามันแปลกๆแล้วนะ
แล้วกาวนี่มาได้ไง
ถ้าให้เขาเดานะ ไอ้สองคนนั่นน่ะน่าจะเป็นมิจฉาชีพแล้วมาหลอกถ่ายตังค์คนอื่นแน่เลย เมื่อกี้มันก็เพิ่งถ่ายตังเข้าไปอ่ะ
มันถ่ายเงินไปเท่าไหร่
5,000อ่ะ
ฮะ ตั้ง5,000เลยเหรอ ไปเลยนะรีบไปเอากลับคืนมาเลยไป
ไม่เขาไม่กล้าหรอก
โอ้ยสักลายเต็มตัวสักขนาดนี้ขี้ขลาดไปได้งั้นตามฉันมาเดี๋ยวฉันไปเอาคืนเองไป เอาเร็วๆสิ
ครับครับ
ไอ้โรคจิตนี่ แกมาตบตูดฉันทำไมเนี่ยฮะ
เฮ้ย ไอไม่ได้ทำมันมาเอง
ไม่ได้ทำได้ไงนี่ไงหลักฐาน
ได้เรื่องแล้วเว้ย
ก็ฉันไม่ได้ทำไอไม่ทำยูไม่ทำไอก็ไม่รู้มายังไง
นี่แกจ่ายค่าเสียหายไม่ฉันเลยนะ5,000
โอ้ไอไม่เบี้ยไม่มีเงิน no money โอ้มันมาเอง
เฮ้ย
มีอะไรเหรอจ๊ะคนสวย
เอาเงินแฟนฉันคืนมา
พี่โจ้ทะเลาะกับใครวะน่ะ งั้นแกรออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันมา
แฟนแก ใครว่าแฟนแกฮะ
ก็เมื่อกี้ที่แกไถเงินแฟนฉันไปไงจำไม่ได้เหรอวะ
ใครวะ
ก็นี่ไงแฟนฉันอยู่ข้างๆมองไม่เห็นเลยไง เอ้า นั่นไปไหนแล้ววะนั่น นั่น
เขาอยู่นี่
โถ่ย นู่นไงอยู่นู่นไงกลัวอะไรวะนั่น
ไอ้อ้วนนั่นน่ะเหรอแฟนแกอะฮะ
เออเอาคืนมาเดี๋ยวนี้
แล้วถ้าพี่ไม่ให้อ่ะ น้องจะทำไมอ่ะ
พี่โจ มีเรื่องอะไรกันอะ
ก็ยีนี่ดิ จะมาขอเงินคืนเว้ย
จะคืนหรือไม่คืนเงินอะ
ทำไมต้องคืนน่ะ
ไม่คืนใช่ไหม ได้
โอ๊ยเจ๊ พอแล้วเจ๊ เงินอยู่นี่ โอ๊ย
แค่นี้ก็จบ
ที่รักได้เงินคืนไหม
นี่ไงเอาไป
กูบอกละอย่ามาซ่ากู เมียกูอะนักเลงเก่าเว้ย นี่ ไปเถอะเดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยว
เปิด ใส่พี่กองรวมกันหมดแล้ว พาพี่ไปโรงพยาบาลหน่อย แต่ละคนนี่ฉันอยากเปลี่ยนจากตุ๊ดเป็นผู้ชายเลยอะ เอาละเอาละ การทดสอบรอบแรก ก็จบเป็นที่เรียบร้อยละ ฉันประดุจดาว เป็นผู้ตัดสินคะแนนของพวกเธอทั้งหมด เดี๋ยวฉันจะประกาศผลการทดสอบรอบแรกนะ ป้อแปะ เธอผ่านนะ เฟิร์ส เธอก็ผ่านการทดสอบเหมือนกัน ส่วนแปม เธอก็ผ่านเหมือนกัน เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา ดิฉัน ประดุจดาว จะเริ่มทำการทดสอบรอบสองเลย การทดสอบรอบที่สองอ่ะ จะวัดขนาดไซส์หน้าอก คุณชายของเราอ่ะ ชอบหน้าอกไซส์ใหญ่ๆ ถ้าเล็กไปอ่ะคุณชายเขาไม่ชอบ เริ่มจากคนแรกเลยแล้วกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อป๊อปแป๊ะค่ะ หน้าอกคับซีค่ะ
จริงเหรอ รัศมี เธอไปวัดดูสิ
ค่ะ โอ้โห แม่คะ โกนบ้างนะคะ พึบพรับมาเชียว
อีนี่
ของจริงค่ะแม่
งั้นต่อไปคนที่สอง
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์สนะคะ คับบีค่ะ
รัศมี เธอไปวัดดูสิ
ของจริงค่ะแม่ ไม่รู้ว่าคนหรือแม่วัว
คนสุดท้าย
แตมค่ะ คัพบีค่ะ
รัศมี
นี่ก็ของจริงค่ะ
เอาล่ะ การทดสอบรอบที่สองก็เสร็จสิ้นละ ทุกคน ผ่านการทดสอบนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการทดสอบรอบที่3ขอให้ทุกคนไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วมาเจอประดุจดาวนะคะ
ค่ะ
เกมที่3นะคะ เราจะมาแข่งกันวัดเอวค่ะ ว่าผู้หญิงคนไหนจะเอวดีกว่ากัน เพราะคุณชายของเราอ่ะ เขาไม่ค่อยชอบขยับตัวสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเอวไม่ดี เราก็จะคัดตัวออกค่ะ คนแรกปะแปะ
เอาแล้วนะคะ
พร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ อะไรกันเนี่ย พอได้ละ ปอแปะ เธอก็อายุยังน้อยอยู่ ทำไมทำท่านี้เหมือนป้าจังเลยอ่ะ ไม่ผ่านค่ะ แบบนี้คุณชายเราไม่ชอบหรอก กลับบ้านได้เลยค่ะ เสียเวลาฉันหมด คนต่อไปเฟิร์ส พร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
ต้องเป็นฉันอยู่แล้ว เพราะว่าเกมเนี้ยฉันถนัด พร้อมแล้วค่ะ
เริ่มได้เลยค่ะ ทำไมเอวมันผิวได้ขนาดนี้วะเนี่ย
แม่คะไข่โผล่นะคะ
อีลูกเวร แกจะโมไข่ฉันทำไม เดี๋ยวฉันมีเงินเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันจะไปเฉาะทิ้ง
เสียของนะคะนั่นน่ะ เก็บไว้ดูเล่น
พอได้ไหมคะแม่
พอได้แล้วค่ะ ผ่านแล้วค่ะลูก คนต่อไปแปม พร้อมเริ่มได้เลยค่ะ คนนี้ก็ เอวหวานจังเลย
แม่คะ คนนี้ทำแป๊บเดียวแม่เลิกเป็นตุ๊ดเลยเหรอคะ
พอดีฉันลืมตัว ผ่านแล้วค่ะลูก ตอนนี้ ก็มีผู้ทดสอบผ่าน2 คนนะคะ แต่ผู้หญิงเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่จะได้เป็นภรรยาของคุณชาย สำหรับการทดสอบวันนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวอีก1 เดือนเจอกัน งั้นวันนี้ เธอ2 คนกลับบ้านได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ นี่ ไหนไหนเนี่ยเราก็เจอกันแล้วนะ ฉันมีอะไรอยากจะบอกแกหน่อยอะ ถ้าแกยอมแพ้ แล้ววันนัดไม่มา ฉันก็ อาจจะมี เงินให้แกสักนิดสักหน่อยก็ได้นะ
ฉันไม่ยอมหรอก ยังไงเราก็ต้องมาแข่งกันแบบมีศักดิ์ศรี
แต่ว่า ฉันรู้ประวัติแกมาว่าแกกำลังท้องอยู่ไม่ใช่เหรอ แกคิดว่าคุณชายเขาจะชอบคนอย่างแกเหรอ ฉันให้โอกาสแกแล้วนะ แต่แกไม่เอาเอง
ฉันไม่กลัวหรอก ยังไงฉันก็จะเอาความดีมาชนะเธอให้ได้
ได้งั้นวันจริงเจอกัน
นี่มันก็เลยเวลานัดมาตั้งนานแล้วเนี่ย ทำไมคนชื่อแปมยังไม่มาอีกอะ
แม่คะ ฉันว่าเขาไม่น่าจะมาแล้วล่ะค่ะ งั้นให้หนูเป็นคนชนะได้เลยไหมคะ
นี่หล่อนรู้ได้ไงว่าเขาจะไม่มา
ก็เขาท้องไงคะแม่ ถ้าเป็นหนูนะ หนูก็ไม่กล้ามาหรอก
หรอ ทำไมฉันไม่รู้เรื่องนี้เลยเนี่ย งั้นเดี๋ยวเธอขึ้นไปหาคุณชายก่อนเลย ถ้าเขายังไม่มาอีกอ่ะ เธอก็ เป็นคนชนะไปเลย
ได้ค่ะแม่ สวัสดีค่ะคุณชาย ฉันชื่อเฟิร์สนะคะ
ถ้าผมให้เงินคุณล้านหนึ่ง คุณจะเอาไปทำอะไร
ล้านหนึ่งเลยเหรอคะ ฉันก็จะพาคุณไปเที่ยว ไปช้อปปิ้ง เดินห้าง ไปซื้อของ
คุณไม่ผ่าน คุณออกไปได้ละ
เอ้า ทำไมฉันถึงไม่ผ่านล่ะคะ
ผมไม่ชอบผู้หญิงที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เลือกฉันเนี่ย คุณก็จะไม่ได้ภรรยาแล้วนะคะ เพราะว่าอีกคนนึงอ่ะเขาก็ท้องอยู่
คุณออกไปได้ละ คุณไม่ผ่านก็คือไม่ผ่าน ไป
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อ ว้าย นี่หล่อนท้องจริงเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
ท้องแบบนี้ผู้ชายเขาไม่เอาหรอก ว่าแต่คุณชายเลย เป็นฉันฉันก็ไม่เอาหรอกเนี่ย
เออให้ฉันขึ้นไปหาคุณชายก่อนได้ไหมคะเผื่อคุณชายจะให้โอกาสฉันนะคะ
ฉันว่าเธอกลับบ้านไปเถอะ คุณชายเขาไม่ชอบเธอหรอก
ฉันขอร้องนะคะให้ฉันขึ้นไปเถอะนะคะ
ก็ได้ คุณชายอยู่ชั้นสองอ่ะ ขึ้นไปสิ
ขอบคุณมากนะคะ
โอ๊ย โอ๊ย ลูกจะหลุดไหมล่ะนั่นอ่ะ โอ้
เออ สวัสดีค่ะ ชื่อแปมค่ะ
ถ้าผมให้เงินคุณล้านหนึ่ง คุณจะเอาไปทำอะไร
ฉันจะเก็บเอาไว้อะค่ะ เพราะว่าเงินมันหายาก ฉันก็จะเก็บเงินแล้วใช้อย่างประหยัดค่ะ
ผมเลือกคุณ
แต่ หนูท้องนะคะ
ผมไม่สนหรอกว่าคุณไปท้องกับใครมา ถ้าให้ผมทาย ที่คุณมาที่นี่ เพราะว่าคุณโดนสามีคุณทิ้งใช่ไหม
เออ ไม่ใช่หรอกค่ะ คือ หนูโดนข่มขืนนะคะ
มานี่
ปล่อยนะช่วยด้วยช่วยด้วย ไป
เรื่องราวเป็นแบบนี้นี่เอง ต่อไป ผมจะดูแลคุณกับลูกเอง ตอนนี้ คุณเป็นภรรยาผมแล้วนะ
นี่ คุณพูดจริงเหรอคะ คุณไม่ได้รังเกียจหรือมาหลอกฉันใช่ไหมคะ
พูดจริงสิ ปลาดุกดาว ปลาดุกดาว
ค่ะคุณชาย
เดี๋ยวพาผู้หญิงคนนี้ ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ แล้วก็ของใช้ลูกด้วย ยืนงงทำไม ก็พาไปสิ
ค่ะค่ะ ทางนี้เลยค่ะ